โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง The Fang นะครับผมวันนี้ผมจะมาหนึ่งๆกับ แคนเก่านะครับผมเป็นพี่ในแคนนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยนะผมว่าผมจะชนะเขาหรือเปล่านะครับผม
โอเคครับมาอยู่ในเกมแรกกันแล้วนะครับผม ก็จังหวะนี้ ซื้อปืนดีเสร็จก่อนเลยละกันนำไอวอลแล้วก็เกาะนะ ก็ ผมมาหนึ่งหนึ่งกับพี่นะพี่นี่เป็นพี่ในแคนนะพี่ในแคนเก่านะผมแต่ผมไม่ได้อยู่ในแคนนั้นแล้วเพราะผมโดนเตะ ไม่ได้เข้าเล่นหลายหลายหลายครั้งแล้ว ถ้าคลิปไม่มีเสียงขออภัยนะเพราะว่าที่อัดผมมันเสียนะครับ จังหวะนี้ปาดซ้ายออกมาครับผมแล้วยิงปังไม่โดนนะปาดซ้ายทีนึง แต่หาตัวไม่เจอนะ มาแล้วครับผมระยะใกล้อย่างนี้ปังไม่โดนนะผม ทีนึงไม่โดนเหมือนกันนะผมจังหวะนี้เขานั่งไม่โดน โคโนกลางออกมา ระยะใกล้อย่างนี้ไม่โดนเหมือนกัน ครับผมจะปาดขวายิงปังเรียบร้อย ย้ายปัง ผมกดไม่ค่อยติดนะอันนี้ผมมาพากเองจังหวะนี้ยังไงครับผม เดี๋ยวผมตายบอลไม่ค่อยติดนะจังหวะนี้ ไปครับผม หาตัวให้เจอก่อนนะ ปั๊มยาก่อนนะครับผม ก็คลิปนี้ห้องก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดมันไม่มีเสียงนะผมเพราะว่าที่บันทึกเสียงผมมีปัญหานะครับในโทรศัพท์ก็มา ไม่ต้องสนใจแบบดูในเกมแบบจังหวะนี้ครับผมโดนไปแล้วผม โอ้ย ตอนนี้แบบต้องสู้กับตัวเองครับสู้กับใจตัวเองครับผม มาครับมาต่อครับผม มาต่อเลยนะครับผมจังหวะนี้ผมไม่ไหวแล้วผมพยายามจะเอาหัวคืนให้ได้นะครับผม ก็นี่ผมมาพากเองนะครับคุณไม่ต้องสงสัยครับผมเพราะว่าเสียงมันไม่มีครับผม ที่จริงในเกมผมพูดนะครับแต่เสียงมันไม่มีผมเลยต้องมาอัด ในนี้เอานะครับผมก็ปรับผมนิดนึงนะ ก็มาครับผม ก็พี่ที่ผมมาหนึ่งคือพี่ในแคนผมนะครับ ก็ว่างๆผมก็จะมาเล่นกันอย่างนี้ครับผมเพราะว่า แต่ก่อนผมเล่นกันมาแบบสมัยแบบโหแบบ FREEFIRE แบบยุคแรกๆนะผมแต่ผมเลิกเล่นไปก็กลับมาเล่นนะครับผม ภาพอาจจะไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับผม โทรศัพท์ผมไม่ค่อยดีนะผมใช้โทรศัพท์ Redmi Note 8 นะ ก็จังหวะนี้ไงครับยิงไปแต่ไม่โดนนะผม พี่เขานั่ง จังหวะนี้ ปาดขวามาไม่โดนนะผมโดนตัวไปหนึ่งที ปาดซ้ายปังไม่โดนนะผมปาดขวา ปังไม่โดนนะปาดซ้ายอีกทีนึง ไม่โดนนะผม จังหวะนี้ผมยังไงครับผมระยะจูบแล้วไม่โดนนะผม ต้องถอยออกมาตั้งหลักก่อนครับผม พันยาก่อนละกัน มาต่อเลยครับผม แล้วเขาเต้นล้อผมจังหวะนี้สแนปยิงไปครับผม กระโดดมาไม่โดน ต่างคนต่างกระโดดยิงใส่กันนะผมจังหวะนี้ยังไงผมกระโดดไปกระโดดมาปุ้งเกาะแตกครับผม ต้องพันยากันก่อนเลยทีเดียวนะครับจังหวะนี้ แล้วลงจังหวะนี้ไงเรียบร้อยผมโดนยิงหัวไปครับสำหรับ The Frank ครับผมตีเสมอได้นะครับผม ก็มันเขายืนน่าจะทิ้งยาผมแต่ผมไม่รู้นะหรืออาจจะอะไรไงไม่รู้เหมือนกันนะแต่ยิงหัวไปแล้วครับผม ก็เกมนี้ผมจะพยายามแบบใช้ Desert นะ ก็ถ้าแบบ ภาคไม่ตรงก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าเสียงมันไม่มีจริงๆนะครับผมจริงๆผมพูดนะครับในเกมอะผมพูดนะแต่เสียงมันไม่มีผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะผม เพราะว่า ตัวอัดผมแบบใช้แบบโหลดมาในเพย์ตัวครับผม มันก็พออัดได้อยู่ครับผมแต่แบบ ถ้าตัวอัดในโทรศัพท์มันไม่ดีมันจะแหลกๆก็เลยต้องโหลดมาครับผม จังหวะนี้ผมปาดขวาออกมาเจอไหมเจอครับ ถ้าภาพไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าแบบ ผมแบบถ้าเกิดแบบปรับความละเอียดแบบให้มันสูงมันจะไม่สวยครับผม ยังไงดีมันแหลกครับผมบอกไม่ถูกอะตัวต้องทนดูไปหน่อยนะครับผมมันพอเห็นอยู่นะผม จังหวะนี้ครับปาดขวามายิงก็ไม่โดนนะผม ปาดซ้ายแล้วไม่โดนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ยังไงครับผมลูกซองครับผมไม่โดน ไม่โดนนะผม ปั๊มยากันก่อนเลยจังหวะนี้ ปาดขวามาปาดซ้ายเข้าหัวไหมแต่ไม่โดนตัวครับผม ไม่ตายครับผมจังหวะนี้ พี่เขาปั๊มยาก่อนผมก็ยังไง ชักแม็กช้านะผม ปืนไม่ได้อัพก็ต้องทำใจนะผมว่าแอปแม็กมันช้าเกินนะผม จังหวะนี้ครับผมปาดขวา ปังไม่โดนนะผมสแนปซ้ายออกมา เรียบร้อยผมหนึ่งหัวครับผม สกอร์ 2-1 แล้วนะครับ ลุย มาลุยกันต่อครับผมจังหวะนี้ ตั้งไอวอลบังข้างหน้าไว้ก่อนนะจังหวะนี้ต้องเอา อีกหนึ่งหัวมาให้ได้ครับผมสแนปซ้ายออกมาครับผม ยิงไม่โดนนะผม แล้วยิงเรียบร้อยผมหนึ่งหัว 3-1 นะจังหวะนี้ เกมไวเกมไว เดี๋ยวมาลุยกันต่อนะจังเกมที่ เท่าไหร่เกมที่4นะ มาผมปาดขวาออกมาแล้วยิงไม่โดนนะ นั่งตั้งไปก่อนนะผม ปาดขวาไม่โดน แล้วยิงไม่โดนนะผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพยายามทำให้มันมีเสียงนะครับเพราะว่า เดี๋ยวคุณผู้ชมจะดูแบบไม่ได้อรรถรสจริงๆผมเพิ่มเสียงแล้วนะแต่มันไม่มีครับผมแล้วจังหวะนี้ครับโดนยิงหัวไปครับผมลูกซองครับ ต้องยอมจริงๆครับผม มาต่อเลยนะผมพยายามจะตัดคลิปให้มันแบบสั้นๆลงเพราะว่าคลิปมันยาวแล้วผมก็มาครับปัดซ้ายออกมาไม่โดนปัดซ้ายอีกทีนึง ไม่โดนโอ้โหแล้วเรียบร้อยครับโดนสวนเข้ามาเต็มกระบาลเลยนะจังหวะนี้ เขาเริ่มตึงแล้วครับผม ปัดขวาออกมาผม ปัดอีกทีนึง ผมพยายามแบบฝึกสแนปแต่มันไม่ได้นะผมแล้วจังหวะนี้ยังไงครับผมระยะประชิดเขาจะระยะประชิดกับผมนะครับ ต้องพยายามตีตัวออกมาห่างก่อนนะ จังหวะนี้กระโดดแล้วผมชอบมือผมชอบลนๆนะ แต่พยายามอย่าลนนะผมเพราะว่าแบบ ยังไงอะถ้าเราโดนลุมไปแล้วไปลนอาจจะแพ้ก็ได้นะครับเราต้องใจนิ่งๆเข้าไว้นะ จังหวะนี้ยังไงครับผมเนี่ยผมกดวอลไม่ติดก็อย่างนี้นะครับ เนี่ยผมกดวอลไม่ติดอย่างนี้นะ แล้วปัดขวา เรียบร้อยปัดขวาไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม แล้ว ระยะจูบต้องเอาหน่อย เขาก็ตึงอยู่นะ โคโน่ เราถอยออกมาให้เขาก่อนนะจ๊ะ พันไอ้เหี้ยพันยาก่อน สักหนึ่งกล่องแล้วก็ไปนัวต่อครับผม ผมลากตรงไม่มีตัวจงตัวเจทั้งนั้นละ จังหวะนี้ผมระยะอย่างนี้ปาดขวาออกมาแล้วยิงไม่โดนแล้วปาดซ้ายแล้วยิงก็ไม่โดนนะผม แล้วปาดไม่ปาดครับผมแล้วกระโดดยิง ยังไงผมอ๋อ แล้ว วิ่งแล้วยังไงผมยิงไหม ปั้งเรียบร้อยผม ยิงหัวไปหนึ่งดอก ก็ 4-3 แล้วนะครับ สกอร์ตอนนี้ 4-3 แล้วนะครับแล้วจังหวะนี้โหระยะจูบแบบเร็วแบบมองไม่ทันเลยทีเดียวนะผมจังหวะนี้ ก็นำไปแล้วผม 5-3 มาผมมันเป็นลิงนะกวนตีนเข้าไปแล้วจังหวะนี้ปาดออกมาไม่โดนนะผม ก็ภาพอาจจะไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะผม แต่จังหวะนี้ปาดซ้ายปาดขวาไม่โดนแล้วผมแล้วเรียบร้อยผมปาดซ้ายออกมาเจอหัวเข้าให้ครับผม เรียบร้อยผมเรานำ 6-3 แล้วนะครับ สกอร์ 6-3 แล้วจังหวะนี้อันนี้เป็นแผนที่เขาผมไป โหลดของคนอื่นมานะครับในแมป ยังไงที่มันเป็นไอ้บัตรสีฟ้าผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วจังหวะนี้ติดบั๊กไปหนึ่งดอก
I don't deny there's some strange
แล้วกระโดดขวาออกมาไม่โดนผมโดดขวาอีก
evolutionary process going on,
ทีหาไม่เจอ
but mankind won't be destroyed.
แล้วเจออีกทีก็ เกือบเรียบร้อยผมไปนั่ง
The fact that you and I are working here today
ยิงตรงๆนะ ผมตั้งไอ้บอลไม่ค่อยติดนะ จังหวะนี้ก็ปั๊มยาก่อนนะครับ แต่ได้ยินเสียงใกล้ๆแล้วปาดขวามาไม่เจอ เจอแต่ไม่โดนนะผมแล้วปาดอีกทีไม่โดน ปาดอีกทีไม่โดนครับ แล้วจังหวะนี้ ตึงอยู่ครับตึงอยู่ แล้วกระโดด ออกซ้ายบังไม่โดนนะผม แล้วลอดคอร์เนอร์มาไม่โดนครับ หาตัวอยู่หาตัวอยู่ แล้วยิงไปไม่โดนกระโดดอีก โอ้พังไม่ทันแล้วจังหวะนี้นัวกันเหลือเกินนะผม ก็ต้องระยะจุดไปเยอะ ขอให้ได้แล้วแล้วขอปั๊มยาก่อนละกันครับจังหวะนี้ ชักแม็กด้วยแล้วสแนปออกไปครับผม หาตัวก่อนนะ อยู่ข้างหลังครับสแนป ยิงเริ่มลนแล้วจังหวะนี้ แล้วยังไงจังหวะนี้ สแนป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 ซ้าย แล้วก็ปาดซ้ายอีกทีนึงเจอแล้วยิงแต่ไม่โดน แล้วจะเลี้ยจูบมาอย่างนี้ แล้วก็ โคโน่ครับผม แล้วก็ปาดขวามาจะยิงโดนนะผม โดนไปแล้ว แล้วมาครับผมเกมตัดสินของผมแล้วเขาต้องตามผมให้ทันนะถ้าไม่ทันผมก็จะชนะแล้วครับเกมนี้ มาผมตั้งให้ว่าเล่นเป็น 2-3 สเต็ปและจังหวะนี้ยิงดินไป แล้วปาดซ้ายออกมาปาดขวาออกมาปาดซ้ายปาดซ้ายปั้งไม่โดน ขอจูบเรียบร้อย ชนะแล้วนะครับผม ก็คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ผมชนะไป 7-4 ผมถ้าเพื่อนๆชอบกดไลค์กดแชร์ผมเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ